มาดูปูเป้นะครับ วันนี้ปีใหม่ใกล้จะปีใหม่แล้วครับส่งท้ายปีใหม่นะครับ ปูเป้มีหมวกใส่ด้วยนะครับ หมวกปีใหม่นะครับผม ทุนน้อยครับ ทำ พอแต่ได้ใส่นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ อยู่กับเราช่องพังปูเป้นะครับผม ตอนเช้าๆนะครับผม โอ้ยหมวกใหญ่แห้งครับ กินอ้อยไหมลูก อืมอ้อยก็มีนะครับ มีแต่งานเลยครับผม บ้านไหนบ้านไหนก็มีแต่งานนะครับ คนก็อยู่งานหมดนะครับ ในบ้านก็ไม่มีคนนะครับ เงียบนะครับ ไปเราจะเดินไปต่อแล้วครับ หมู่บ้าน ใหญ่มากครับ บ้านนี้ครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีคนเลยนะครับ ปีใหม่ไม่รู้ว่าคน อยู่ไหนหมดนะครับ เดี๋ยว วันนี้ก็จะได้เข้าดาวแล้วครับ ว่าปูเป้จะเข้าดาวที่ไหนนะครับ แล้วรอติดตามนะครับผม ไม่รู้ว่าจะ มีเพื่อนเข้าดาวไหมครับ วันนี้นะครับ หมวกสวยมากนะครับ นางสาวไทยเดินมาแล้ว ถนนก็มีแต่ก้อนหินนะครับ ทางคอนกรีต หินมีแต่ก้อนใหญ่ๆเลย เดินลำบาก เป้เป็นช้างที่เท้าบางมากนะครับ เอ้ย คนก็ไม่ค่อยลงมาจากกรุงเทพสักเท่าไหร่นะครับ ลงมาก็ส่วนน้อยครับ เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า แถวนี้มีแต่ป่ายางครับ คนก็ไม่ค่อยไปกรุงเทพครับ ทำไร่ยางกรีดยางนะครับ รายได้ก็ดีมากนะครับ แถวนี้ยางเยอะมากครับ ต้นยางพารานะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้เราด้วยนะครับผมแม่ๆครับ ก็มีชาวบ้านนะครับ มาป้อนอาหารนะครับ ให้ทิปให้อะไรนะครับ ถ้าคนเยอะก็คงจะดีนะครับ ว่าบ้านนี้ <laughs> เงียบครับ สวยไหมครับทำเองนะครับ หมวก หมวกทำเองครับ ทุนน้อยครับผม ก็สวยอยู่นะครับ วันนี้ตอนเช้าก็อากาศหนาวครับ ปูเป้ไม่ได้อาบน้ำเลย เดี๋ยวอีกสายๆอีกสักนิด จะอาบน้ำให้นะครับ เต็มคาราเบล โอ้วันนี้เจอขบวนขันหมากด้วยนะครับแห่เจ้าบ่าวนะครับ ไปหาเจ้าสาวนะครับผม เดี๋ยวจะให้ปูเป้เดินตามนะครับ เดินตามขบวนไปนะครับผม กินอ้อยรอครับ ปูเป้ มีกองยาวด้วยนะครับกองยาวนะครับ ไม่มีคนเต้นเลย <laughs> ไปเลยปูเป้ต่อตูด กองยาวเลย ไปไสหรอ ไปเราเดินตามขบวนขันหมากนะครับ อากาศก็ เริ่มจะอุ่นๆแล้วครับ ปีใหม่ก็จะคึกคืนอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีงานเยอะมากเลยนะครับเข้าบ้านไหนก็มีแต่งานเลยนะครับงานแต่งงาน ทำบุญนะครับ เยอะแยะมากๆ ไปเลยปูเป้ตามตูดเลย หาได้กินกล้วย งานแต่งก็วุ่นวายนะครับแม่แม่ว่าจะพาปูเป้ไป ให้เจ้าบ่าวขี่ช้างนะครับ ก็เขากำลังวุ่นวายอยู่ไม่มีใครสนใจเลยนะครับ แล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับผม เดินไปบ้านหน้าแล้วครับเพราะว่า เลาะหมดแล้วครับบ้านนี้นะครับ ดูหมวกก่อนดูหมวก <laughs> หมวกปูเป้ แดดออกเริ่มจะร้อนแล้วนะครับผม เดินไปหารถแล้วครับขึ้นรถไปบ้าน ต่อไปนะครับ เจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะครับผมแม่ๆสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่เด้อ